สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประเทศมาเลเซีย การประชุมสมัชชารัฐสภาอาเซียนครั้งที่ สี่สิบหก ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ในการหารือของคณะกรรมการบริหาร เอ ไอ พี เอ ซึ่งเป็นการประชุมในระดับผู้บริหารรัฐสภาจาก สิบ ประเทศ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน หกแปด ระหว่างที่สมเด็จควนสุดารี ประธานรัฐสภาแห่งกัมพูชาเสนอวาระเร่งด่วนเข้าไปในที่ประชุมเพื่อหารือปมปัญหาความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชากรณีการขอให้เปิดด่าน โดยนายรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคประชาชนในฐานะผู้แทนไทยที่เข้าร่วมประชุมได้ยกมือในที่ประชุมขอโต้แย้งไม่ให้นำเรื่องดังกล่าวเข้ามาหารือในที่ประชุม นายรังสิมันต์กล่าวว่าราชอาณาจักรไทยยืนยันการสนับสนุนความเป็นเอกภาพความสามัคคีและพันธกิจร่วมกันของอาเซียนในการธำรงไว้ซึ่งสันติภาพเราขอร่วมกับสมาชิกทุกประเทศเรียกร้องให้ลดระดับความตึงเครียดและเร่งฟื้นฟูความมั่นคงตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้วยเจตจำนงดังกล่าวไทยมีความจำเป็นต้องคัดค้านบทบัญญัติบางประการของร่างมติเรื่องการธำรงเอกภาพและหลักการของอาเซียนเพื่อความมั่นคงในภูมิภาคท่ามกลางความท้าทายซึ่งกัมพูชาเป็นผู้เสนอด้วยเหตุผลมีกลไกทวิภาคีที่ดำเนินการอยู่แล้วซึ่งไทยและกัมพูชาได้หารือในระดับสูงมาอย่างต่อเนื่องรวมถึงการประชุมคณะกรรมการเขตแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี เพื่อดำเนินการตามข้อตกลงหยุดยิงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาการประชุม จี บี ซี ได้รับการยกย่องว่าเป็นตัวอย่างที่ประสบผลสำเร็จในการใช้กลไกทวิภาคีเพื่อแก้ไขข้อขัดแย้งกลไกเหล่านี้รวมถึงคณะกรรมการชายแดนภูมิภาคกำลังดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพทั้งด้านความมั่นคงและด้านมนุษยธรรมการนำข้อพิพาททวิภาคีเข้าสู่การออกมติในกรอบพหุภาคีเสี่ยงที่จะทำให้ประเด็นนี้ถูกทำให้เป็นการเมืองและบั่นทอนความพยายามที่กำลังดำเนินการอยู่ การที่กัมพูชายกประเด็นที่เป็นเรื่องตรงระหว่างประเทศไทยกัมพูชาเข้าสู่เวทีพหุภาคีถือเป็นสิ่งไม่เหมาะสมไทยขอยืนยันว่าประเด็นลักษณะนี้ควรได้รับการแก้ไขผ่านการเจรจาโดยตรงระหว่างกรุงเทพและพนมเปญซึ่งขณะนี้ได้เริ่มมีมาตรการสร้างความไว้วางใจอย่างจริงจังแล้ว นอกจากนี้ยังมีกลไกคณะผู้สังเกตการอาเซียนไทยยินดีต่อบทบาทของผู้สังเกตการอาเซียนและยังเป็นผู้นำคณะผู้สังเกตการชั่วคราวตามแนวชายแดนเพื่อเฝ้าระวังการหยุดยิงและคุ้มครองประชาชน เมื่อเดือนที่แล้วคณะ ไอ โอ ที ของอาเซียนได้เดินทางถึงพนมเปญภายใต้การนำของมาเลเซียและได้เริ่มปฏิบัติการแล้ว ไทยย้ำมาตลอดว่า ไอ โอ ที ที่นำเสนอโดยอาเซียนนี้เป็นกลไกที่มีความเป็นไปได้และมีประสิทธิผลที่สุดในการเฝ้าระวังอย่างรวดเร็วดังนั้นจึงไม่จำเป็นและไม่เป็นประโยชน์ที่จะต้องย้ำหรือต่อยอดกรอบการทำงานผ่านมติรัฐสภาการใส่บทบัญญัติเกี่ยวกับ ไอ โอ ที ลงไปอีกครั้งในร่างมติจะไม่ช่วยปรับปรุงสถานการณ์หยุดยิงแต่อาจทำให้มาตรการสร้างความเชื่อมั่นทวิภาคีที่ทั้งสองรัฐบาลสนับสนุนถูกทำให้เป็นการเมือง สำหรับกรณีการปิดด่านชายแดนชั่วคราวนั้นร่างมติข้อเรียกร้องให้กัมพูชาและไทยเปิดพรมแดนโดยเร็วที่สุดสะท้อนความห่วงกังวลที่ชอบธรรมในเรื่องการค้าและการธำรงชีวิตไทยเองก็แบ่งปันเป้าหมายในการสร้างพื้นที่ชายแดนที่สงบสุขและรุ่งเรือง อย่างไรก็ตามปัญหาความมั่นคงในพื้นที่เป็นสิ่งที่ไม่อาจละเลยได้รัฐบาลไทยระบุชัดว่าจะไม่มีการเปิดด่านใดๆจนกว่าจะบรรลุเงื่อนไขสามประการถอนอาวุธหนักขนาดใหญ่ทั้งหมดออกจากแนวชายแดนเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะซ้ำความร่วมมือด้านการกวาดล้างทุ่นระเบิดต้องมีการปฏิบัติการร่วมด้านมนุษยธรรมเพื่อกวาดล้างทุ่นระเบิดและวัตถุระเบิดที่ยังไม่ระเบิดเพื่อให้ประชาชนสัญจรได้อย่างปลอดภัยการปราบปรามอาชญากรรมข้ามพรมแดนทั้งสองฝ่ายต้องดำเนินการเชิงประจักษ์ต่อเครือข่ายกลุ่มมิจฉาชีพและกิจกรรมผิดกฎหมายในเขตแดนของกัมพูชาส่งผลต่อหลายประเทศในอาเซียนรวมถึงปัญหาการค้ามนุษย์ไทยดำเนินการอย่างจริงจังโดยได้แบ่งปันข่าวกรองเกี่ยวกับแหล่งปฏิบัติการมิจฉาชีพกว่า ห้าสิบ แห่งในกัมพูชาให้แก่ฝ่ายกัมพูชาเพื่อการปราบปรามร่วมกันจนกว่าจะมีการรื้อถอนเครือข่ายอาชญากรรมดังกล่าวสร้างความปลอดภัยให้แก่ชุมชนชายแดนการปิดด่านบางแห่งของไทยยังคงเป็นมาตรการจำเป็นในการปกป้องประชาชน นายรังสิมันต์กล่าวว่าความมุ่งมั่นต่อสันติภาพและความเป็นหนึ่งใจเดียวกันของอาเซียนท่าทีของไทยไม่ใช่การท้าทายแต่เป็นความรับผิดชอบไทยยังคงยึดมั่นในข้อตกลงหยุดยิงการดูแลชุมชนชายแดนและความเป็นเอกภาพของอาเซียนเรามีความร่วมมือกับกลไกอาเซียนรวมถึงศูนย์ประสานงานอาเซียนเพื่อการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมทั้งนี้ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นธรรมและการเคารพซึ่งกันและกันไทยเชื่อว่ากัมพูชาจะเข้าใจถึงข้อกังวลด้านความมั่นคงของไทยและความพยายามที่เรามุ่งแก้ไขปัญหาในลักษณะทวิภาคี ท้ายที่สุดไทยขอยืนยันต่อที่ประชุมว่าเราทำงานอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อสันติภาพและฟื้นฟูความปกติสุขในพื้นที่ชายแดน ไทยพร้อมเสมอที่จะเจรจาอย่างสุจริตและร่วมมือทวิภาคีเรายึดมั่นในความเป็นแกนกลางและค่านิยมของอาเซียนและจะธำรงรักษาไว้ทั้งโดยการปกป้องอธิปไตยและการสร้างความสมานฉันท์ราชอาณาจักรไทยยืนหยัดเพื่ออาเซียนที่สงบสุขและมั่งคั่งแต่อนาคตเช่นนั้นต้องตั้งอยู่บนแนวทางที่เป็นจริงและอาศัยความร่วมมือมิใช่มติที่หลีกเลี่ยงการเจรจาที่กำลังสร้างสันติภาพไทยไม่อาจสนับสนุนร่างมตินี้ได้ท้ายที่สุดที่ประชุมมีมติตกข้อเสนอวาระเร่งด่วนของกัมพูชาตามที่ผู้แทนไทยทักท้วง ท่าทีของสมเด็จควนสุดารีมีการยกมือขึ้นมากุมขมับบางช่วงและมีสีหน้าค่อนข้างกังวลขณะที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรประเทศมาเลเซียได้เปิดโอกาสให้นายรังสิมันต์เสนอความเห็นและมีการพยักหน้าตอบรับตลอดช่วงที่นายรังสิมันต์กล่าวต่อที่ประชุม